ไก่บ้านกับเครื่องแกง ให้มันเข้าเนื้อกัน ให้รู้ว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยน้ำปลาร้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนใส่ได้ทุกเมนู ปั๊บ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 เติมไปหน่อยปั๊บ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 นิดนึงปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวจะได้รู้ น้ำตาลเหี้ย นะ สุดยอดไหม สุดยอดไหมคุณกาย
มหาศาลมหาศาล
ดูรสชาติ
เป็นไงสำเร็จไหม
อือหือ
เป็นไง
รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ
โอ้โหมา
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพอเช่นเคยครับผมบ่ได้พอกันโดนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับผมกับแสบมหาศาลครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่สตูก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับผมตอนนี้มาถ่ายรายการครับพี่น้องครับ ช่วงนี้หายหน้าหายตากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้มาลงคลิปเพจคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับผม ยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าแหละพี่น้องครับ นี่พี่หนุ่ยอยู่นี่พี่หนุ่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเก่งกาจ
ครับแสบมหาศาลครับมื้อนี้ครับ
แซบมหาศาลแซบอิหลีแซบกระดอกกระเดีย
เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งคุณพ่อเป็ดอยู่ข้างนอก
อ่า
เพิ่นทายเมนูอาหารอยู่ข้างนอกพุ่นแล้ว
อ่ามื้อนี้สิทำอ่า คั่วไก่
ขัวไก่สั่นบ่
คั่วไก่
ใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
อ่า อ่าแมนแมนแมน
โอ้แมนบ่
อ่าแมน
แมนยู
แมนแล้ว
<laughs> ครับผมเอาไปเบิ่งพี่น้องครับติดตามรับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
แมนยู เออแมนยู ลิเวอร์พูล
นี่ครับ เป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะครับพี่น้องครับนี่ครับ สถานที่ทำการนะครับน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มครับสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูครับพี่น้องครับสวัสดีครับคุณพ่อเป็ดเชิญยิ้มครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับแฟนคลับของกิจกาด
สวัสดีสวัสดี
พ่อเด๋อ
นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
เก่งกาจ
ผมโชคครับ ผมโชคครับ แต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้วันก่อนหวยแดกมาครับผมก็เลยวัน
ทำไม อ๋ออันนี้มัน
วันนี้ก็ตั้งตั้งใจว่าน่าจะถูกหวยครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ครับ
แล้วนี่นี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าว ฝันว่าเฮียเข้าบ้านครับพี่
เอาทำไง
ก็เลยก็เลยซื้อหวยครับพี่เอาอย่า
อืม
แล้วออกไหม
ลืมนะครับงวดนี้ออกแน่เลย
นั่นนั่นนั่นบอกเลขพ่อ
นะครับ ออกแน่ๆเลยเพราะเฮียเข้าบ้านผม
แล้วทำไม
เฮียมันผ่านบ้านไงใช่ไหม
เออมันไม่กี่วันมาแล้ว
เขาที่ผ่านมาสองสามวันเนี่ยหวยกำลังจะออกไง
เอ้าก็วันนั้นผมเข้าบ้านน่ะไปบ้านพี่อ่ะ อะไรพี่อะไร
พี่พี่เด๋อผมจำไม่ได้ขอโทษที
อ้าวดูดิ
ผมนึกว่าเฮีย ที่แท้พี่เหรอ
ผมผม
อ๋อโทษขอโทษพี่ผมนึกว่าพี่ถึงบอกว่าเอ๊ะไอ้เฮียผ่านหน้าบ้านดีกว่าอ๋อพี่เด๋อเองเหรอ
เออก็นึกได้นี่บอกเออ
อ๋อขอโทษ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 มามามานี่วันนี้ผมจะทำเมนูพี่พี่เด๋อกินนี่ไก่บ้าน
บอกว่าสองวันแล้ว ชื่อเมนูอะไรไก่บ้าน
นี่ไก่บ้านไก่บ้านผมจะคั่วไก่บ้านกับมะเขือ
โอ้โห เออเออคราวที่แล้วอร่อย
อ้าวกะกับมะเขือนี่เครื่องแกงจากใต้นี่มาแล้วนี่หลานสาวจากกรันตรังทะเลสดส่งมาให้นี่เครื่องแกง
นี่ ขอดมขอดม
ดมดมแล้วก็พ่อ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 หลุย
โอ้โหฉุนมาก ว่ายหลุยไม่ใช่ไม่ใช่
ดมนะครับนี่นี่แน่นอนชัดเจนมาก
ดมที่สุด เออ
นะ
เอ้ยมาตามใช่ไหม
เอามาเนี่ยมา ไปเลยพี่เด๋อไปก่อนพี่เด๋อไปเข้าฉากก่อนเลยเดี๋ยวผมทำให้กิน
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวผมเก่งกาจเดี๋ยวสิไปเข้าฉากกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคมันจะได้ไม่ดำ อ่า
นะครับผมกำลังถ่ายว่าท่านแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้สิฝากนาทีนะครับผมทางกล้องนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจะทำให้กิน
นะครับนะครับ
เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูแกงคั่ว อ่าไก่บ้านใส่มะเขือ คั่วกะทิ ความเขาให้ หลานสาวส่งมาจากกรันตรังทะเลสดเดี๋ยวจะมีมีใส่
ก่อนอันนี้ไม่ต้องรับ
คั่ว ก็เรียกว่าคั่วกะทิกับเครื่องแกงให้มันเข้ากัน ยีเครื่องแกงให้ละลายกับกะทิ นะ จริงปกติเนี่ยต้องตั้งกะทิให้มันเดือดก่อน นะให้มันมีรสชาติมันมีความเดือดให้มันแตกก็เรียกว่าแตกมัน กะทิหัวกะทิเนี่ยมันต้องแตกมัน แล้วมันจะอร่อย ไก่บ้านกับเครื่องแกง ให้มันเข้าเนื้อกันนะ ใช่ไหม ดูมันจะแห้งใช่ไหม ก็เติมน้ำลงไปหน่อย อ่าเติมน้ำลงไปนิดนึง นะ อ๋อมันเข้าเนื้อ แกงใต้ทำไมไม่ใส่น้ำบูดูทำไมใส่น้ำปลาร้า เพราะวันนี้ทำน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเดี๋ยวคราวหน้าจะทำน้ำบูดูจะเอาน้ำบูดูมาใส่ให้ ให้รู้ว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยน้ำปลาร้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนใส่ได้ทุกเมนู เติมลงไปหน่อย ปั๊บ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 เติมไปหน่อยปั๊บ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 นิดหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องตักนี่ แต่น้ำตาลปี๊บ เติมน้ำปลาหน่อย จิ้ม มะเขือ เปราะ เพาะหน้าแว่น ใส่ลงไป เดี๋ยวจะได้รู้ เราต้องรอให้ไก่สุกเสร็จแล้วถึงถึงใส่มะเขือถ้าใส่มะเขือลงไปก่อนเนี่ยมะเขือมันจะ เปื่อยมันจะไม่กรอบนะ
เอาไฟว่าไฟว่า
อ่าเดี๋ยว
มืดไปบ้าง
เดี๋ยวสักแป๊บหอยนางรม ต้องเป็น หอยนางรมนะไม่ใช่หอยเยเลือง น้ำมันหอยนางรม น้ำหอยนางรมนี่นี่ นี่ ใส่ลงไป อัพก็ให้ ซีอิ๊วขาว เหยาะเข้าไป น้ำปลานิดนึงเหยาะเข้าไป น้ำตาล นิดนึง เติมน้ำสักนิดนึง อย่า
โอ้ไฟลุกในกระทะเลย
อย่า โดด โดด ไป นะ สุดยอดไหม
โอ้มหาศาลครับ
สุดยอดไหมเก่งกาจ
มหาศาลมหาศาล อันนี้เมนูผัดกะเพราทะเลใช่ไหมครับ
นี่กระเพราปลาหมึก
กะเพราปลาหมึก
กุ้งจากกรันตรังทะเลสด
ตัวใหญ่มากเลย พี่น้องแซ่บมหาศาลแน่นอนครับพี่น้องครับ
ต้องการอยากได้เลยนะส่งไปในเพจของกรันตรังทะเลสดเลยอยากได้กุ้ง ลายสิงโตอยากได้ปลาหมึกอยากได้ปลาเก๋าอยากได้ปลา หมดเลยปลาน้ำลึก ได้ทุกอย่าง มีหมดของร้านสาวมีหมด
เพจกรันตรังทะเลสด
ได้
ครับกะเพรานี่ใส่น้ำปลาร้าได้ไหมครับพ่อ
ได้
นี่ครับพี่น้องครับน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะพี่น้องเด้อ
อ่ะเดี๋ยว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 ใส่น้ำปลาร้า เนี่ยใส่น้ำปลา
สะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูครับ
ลงไปลง มันใส่ได้หมด
เห็ดแนวกินเห็ดอาหารได้หลายเมนูรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงนี่ได้หมดเลยนะครับ
เนี่ย
โอ้ผัดกะเพราใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเลย
นี่เห็นยัง เห็นยัง
โอ้ยนัวแน่นอน รับรองแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ
มาจาน ไปการชิมมันจอนนะ ให้คนอีสานชิมดูที่ว่าพอกะเพรากุ้ง
ครับ
ใส่น้ำปลาร้าแล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ เก่งกาจมา ลอง ดูรสชาติ
เป็นไงสำเร็จไหม
อือหือ
เดี๋ยวเป็นไง
รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ
มาเอามา เอาเอาจานมา
ได้ ได้กลิ่นของความเป็นปลาร้าด้วยครับ
ปลาร้าไหม อ่า
เข้มข้นมาก
มันทะเลหมดอะทุกอย่างอะ
ตอนนี้ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมเชิญเชิญกินเยอะ
ใส่ด้วยสิโอ้โหพี่ดูสิเนี่ย
รสชาติแซ่บมหาศาลมาก
พี่เหรอ
โอ้เยี่ยมมาก
เนี่ยเห็นไหม
ปลาหมึกจากกรันตรังทะเลสด
เนี่ยจากกรันตรังทะเลสดพี่ดูจานนี้สิ ไปขายจานนี้เนี่ยใน
นี่นะ
ร้านนี้ต้องมีพันกว่าบาทสองพัน
อืม
ใช่ไหม
ครอบครัวสิบคนนะแบ่งกันนะคลุกข้าวกุ้งคนละตัวปลาหมึกคนละชิ้น
ปลาหมึก ใช่ครับผม ใช่ครับผม จบไหม
ทำไมอ่ะก็มันเอา
บอกไม่ใช่ก็เห็นหน้าพี่ด้วยไง
ก็ให้มันเอากล้องมันใกล้ๆไปได้ยกขึ้นยกลงยก
ใช่
ขึ้นหน้าผมลงลงผัดกะเพรา
แต่รสชาติพอดีมากเลยครับเผ็ดพอดี กลมกล่อมมากนัวชูรสชาติความเป็นปลาร้าด้วย
ไม่ต้องห่วงฝีมือเป็ดปิ่นโตอยู่แล้ว
ใช่ครบหมด เป็นโต๊ะโอเคจบไหม
เป็ดปิ่นโตพี่โกละซุ่มเป็ดปิ่นโตเป็ดปิ่นโตเป็ดปิ่นโตพี่โกละโกเล
แต่ต้อง อะไรของมึง
มีแต่กุ้งปลาหมึก
โอเคปะ
ไปเบิ่งไปแย่งกันนะครับผมติดตามเราเบิ่งเราชมข้างในนะพี่น้องเนาะ
ไปเอาเข้าไป
เอามอเตอร์เวย์ไหม
นั่นอ่ะ
ถามว่าโง่ๆมีสมองไหมก๋วยเตี๋ยวว่าก็เคยกินมาตั้งแต่เด็กก๋วยเตี๋ยวมันก็มีเส้นอะไรล่ะ
นี่อะไรอ่ะ
มีขาวมีเหลืองเส้นเล็กเส้นใหญ่
เอองั้นเอาเกาเหลา
คนตีนละ
อ๋อ ก็ไม่อยากกินเส้นอ่ะ
ก็แหมก็สั่งเกาเหลาแต่แรกจะมาถามทำไมมีเส้นอะไรบ้าง
เออ
ตกลงเอาเกาเหลาใช่ไหม
เกาเหลา
เอาธรรมดาหรือพิเศษ
เอาพิเศษทำไมแค่ธรรมดาก็กินไม่หมดแล้ว
อ้าวก็สั่งพิเศษมากินไม่หมดก็ให้หมามันกินไปสิ
สวัสดีครับพี่หลุย
ครับ
สวัสดีครับพี่บุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
จะเข้าฉากหรือยังครับ
เนี่ยเรากำลังจะเข้าฉากแล้ว เข้าช้าหน่อยเพราะว่ามึงมัวถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวให้ถ่ายเต็มที่นะ เดี๋ยวติดตามดูในฉากนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ของฮาฮาอยู่ข้างใน เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ๆให้ เอาแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลย
ได้ครับ ได้ครับ
มีเรื่องอะไรอีกไหมมีเรื่องอะไรจะคุยอีกไหม หมดแล้วเหรอ ไอ้เห็นต้มอะไรกาเห็นกาต้มอะไรแต่เช้ากินอะไรอ่ะ
อ๋อต้องกระท่อม
นี่ครับการทำงานนะครับผมก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับเบื้องหลังนะพี่น้องเด้อ
โอ้ยสวัสดี
น้ำพวงสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ
เบื้องหลังนะครับ
ช่วยดูแลเรื่องรังแคตัวเองก่อนได้ไหมล่ะ สระผมสระผ้าบ้างน้ำท่าก็ไม่ค่อยอาบ
ไอ้นั่นเป็นแค่ส่วนประกอบของชีวิต
อ๋อ
แต่ความสุขมันอยู่ที่เราสองคน
ส่วนประกอบของความสกปรกนั่นเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ใบขับขี่มีตลอดชีพค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมออก
นี่อย่าว่าจะตลอดชีพเลยไปทำตลอดชาติมาด้วย
โอ้สุดยอดนะดังนั้นเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมจะออกรถให้คุณแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเสื้อวินเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ จะได้ ของ
สาย biker
ครับผมแต่ผมชอบขับตอนเย็นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปแล้วนะ
ขับเย็นอากาศดีแดดนี่เราชอบจัง
ไปขับกับผมคุณสักประมาณหกรอบอ่ะ
วิ่งตายแล้วรอบสนามหลวงเหรอ
ไม่รอบถังฮะในถังฮะแล้วคนละคุณสอง แต่ถ้าคุณแบบยืนบนเบาะแล้วกางแขนไม่ได้นะ
เคยเห็นเมียผมยัง
ผมไม่ได้รู้ว่า
สบายดีนะ
ทีมงานหน้าผมเรา นะครับผม
มีแม่แก้มาแต่งหน้าด้วย
<laughs> อันนี้ฝ่ายคอสตูมพี่เจคนสวยสวัสดีครับพี่เจ นี่เสียผ้าหน้าผมเฮาอยู่นี่นะครับพี่น้องครับป้าไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บมหาศาลเปิดหน้ากากออกมั้งเนี่ยเปิดหน้ากากเนี่ย เออให้คนเบิ่งเห็นหน้าแน่โอ้นี่ครับ ฝ่ายคอสตูมเสียผ้าเฮา อ่ะพี่น้องครับผมแล้วการแล้วงานแล้วนะครับผมพี่น้องครับท้ายรายการเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เออ พากันกินกันเรียบร้อยแล้วล่ะครับเนื้ออยู่เนื้อกินกันได้นะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับนี่เดี๋ยวนี้สามารถชิงเหลืออยู่นะครับผมพี่ไส้นะครับพี่คิงนะครับผม อันนี้พี่ตีดอกสะเดา อาจารย์ครับสวัสดี แล้วงานแล้วพี่น้องแล้วงานแล้วครับผมมือนี้ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่กำลังรับเบิ่งรับชมนะครับในตอนนี้ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมช่อง YouTube นะครับช่องแซ่บมหาศาลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมดนๆเทือพ่อกันนะครับพ่อได้ทีมได้ป๋ากันดอกพี่น้องครับช่วงนี้ก็ยากการยากงานนะครับผมเหตุงานนะครับพี่น้องทั้งเหตุงานแน่ทั้งหาเวลาว่างๆมาถ่ายคลิปนะครับให้พี่ให้น้องได้ รับเบิ่งรับชมนะครับผมตามสภาพนะครับพี่น้องตามสภาพนะครับเอาละครับมื้อนี้นะครับผมแยกย้ายสลายม็อบพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอยู่ดีมีแห้งกันสู้กุศลครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ